ที่ฝันเห็นหลวงปู่นั่นแหละ ฝันเห็นหลวงปู่กบดำนา แต่มันไม่ออกเนาะ เห็นในตัวหลวงปู่สามศูนย์สี่เห็นครั้งแรกสองศูนย์สี่แล้วหลวงปู่ก็เอานิ้วมาเป็นนี้ มาแปะ อันนี้งวดก่อน
ค่ะ
มาแปะแบบนี้ผมเลยเอาสามศูนย์สี่
อืม
แล้วก็ฟันต่องวดว่าหลวงปู่ให้เด็กน้อยขึ้นช้างก็งวงช้างมันเป็นเลขเก้าทำไมมัน
สวัสดีพิทักษ์สวัสดีครับผม
มาเยอะจังเลยวันนี้
โอ้หลายช่องค่ะวันนี้
พูดผิดพูดถูกเนาะช่องเยอะ
จ้ะ
ก็ตามความฝันต่อ
ครับ
งวดที่แล้วเป็นไงบ้างฝันนะครับไม่ได้ตามโค้งสุดท้าย
อ่า งวดที่แล้วก็เม็ดเดียวครับ 95 แล้วก็ 304 136 ออก 94
อืม
โค้งสุดท้ายบอก
ก็โค้งสุดท้ายครับ ต่องวดก็รวมกันเลย
อ๋อ
ครับโค้งสุดท้ายช่วงนั้นที่ฝันเห็นหลวงปู่นั่นแหละ ฝันเห็นหลวงปู่กบดำนา แต่มันไม่ออกเนาะ เห็นในตัวหลวงปู่สามศูนย์สี่เห็นครั้งแรกสองศูนย์สี่แล้วหลวงปู่ก็เอานิ้วมาเป็นนี้ มาแปะ อันนี้งวดก่อน
ค่ะ
มาแปะแบบนี้ผมเลยเอาสามศูนย์สี่
อืม
แล้วก็ฟันต่องวดว่าหลวงปู่ให้เด็กน้อยขึ้นช้างก็งวงช้างมันเป็นเลขเก้า
เออเนาะ
ก็เลยจับเด็กน้อยขึ้นข้างบน
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยตีเก้าห้าแต่มันออกเก้าสี่
โอ้เต็มเดียว
เนาะ เต็มเดียวเลย
ค่ะ
ถ้าใครดูคลิปตีเป็นอาจจะถูก
ถ้า ครับ ก็ก็ถือว่าพลาดไป
ค่ะเต็มเดียวไม่ไม่ไม่ไกลค่ะ
งวดนี้เอาใหม่ ครับ ก็ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นงวดก่อนก็สองเก้ามันออกสองแปด
ค่ะ จ้ะ
ครับ แล้วก็เลขกับพื้นถูกแปดห้าสอง
อืม
งวดผ่านมาก็เก้าสี่ห้า
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่
ค่ะมาตามงวด
อันนี้เลขกับพื้น
มาตามงวดวันที่สิบหก
อันนี้งวดใหม่ ฝันเห็นตัวเดิม เห็นตัวเดิมผมเลยไม่เอาครับ เอาตัวเลขที่หลวงปู่ให้แบกฟืนไปถวายหลวงปู่ก่อกองไฟ
อืม
แล้วก็จะว่าเห็นเลขกลัวมันไม่เข้าเองเนาะ
จ้ะ
ก็เลยตีเป็นปริศนาเอา <laughs> ไปจบเลยตีเป็นปริศนาหลวงปู่ให้แบกฟืนก็ผมก็ตีเป็นปริศนาเป็นตัวเลขมาลีออก ภาษาเขมรว่าลีออกคือแบกฟืน ก็เลยเอาอายุตัวเองมาลงด้วย ก็ตีเป็นสามห้าหนึ่งครับ อันนี้ให้เป็นแนวทาง ถ้าผิดถูกก็เอาใหม่เนาะเพราะเราไม่รู้ว่าก่อนว่าหลวงปู่จะให้ออกตัวไหน ก็ช่วงวันที่แปดกันยานี้ก็ครบ 24 ปี ก็จะเอาสองสี่มาด้วยก็กลัวไม่ออก ก็เลยเอาเฉพาะตัวนี้มาครับ อันนี้ก็โชว์ตัวเลขก่อนนิดนึง
นี่ ยี่สิบสี่ปีหลวงปู่ละสังขาร
ครับ
ก็ไม่แน่นะพี่ทัศน์
สามห้าหนึ่ง
เม็ดเดียวเลย
อันนี้อายุตัวเองห้าสิบเอ็ดที่หลวงปู่ให้แบกฟืน
อืม
สามห้าหนึ่ง
ครับสามห้าหนึ่งอันนี้ตีเป็นปริศนา
สามห้าหนึ่งสามห้าเจ็ดก็ได้นะหนึ่งกับเจ็ดแทนกันได้
ครับ แต่แต่ผมไม่บอกว่าเห็นตัวเลขเด้อเดี๋ยวมันไม่เข้า
จ้ะ อืม
ครับเหมือนงวดก่อนฝันเห็นตัวเลขสามศูนย์สี่สองศูนย์สี่แต่มันไม่ออก เห็นกับตัวหลวงปู่เลย ส่วนมากเลขผมบางทีอาจจะ งวดหนึ่งแล้วก็ผ่านไปงวดที่สองก็ออก
ค่ะ
เหมือนสี่หก
ค่ะ
เคยทำ YouTube อยู่
บางครั้งก็ชอบออกตามย้อนหลัง
ครับย้อนหลังบางทีงวดเดียวบางทีสองงวดไม่เกินสามงวด
ค่ะ
ครับงวดนี้ก็เลยให้แค่นี้จะไม่เขียนสองตัว ให้แค่นี้พอ
อืม ตัดเอาเองเนาะ
ครับ
ให้ FC ตัดเอาเอง
ตัดเอา อันนี้ถ้าถ้าหนึ่งกับเจ็ดก็คือห้าเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
สามเจ็ด
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าห้าเป็นสองก็ได้สามสอง
ค่ะ
ก็เลยเขียนแค่นี้
ค่ะ
ครับ
ตัวเดียวเน้นเน้น
ตัวเดียวเน้นๆเลยแคนแคน
แต่ถ้าเขียนแปลงมันจะเยอะเนาะค่ะเนาะ
ครับ อันนี้
วันวันที่แปดอ่าวันครบรอบวันละสังขารของปู่ใช่ไหมพี่ทัศน์
ครับ ถ้าวันที่ 8 ก็วันวันทำบุญวันครบรอบวันละสังขารหลวงปู่สวงครบ 24 ปี ก็จะทำบุญของทุกปีในภายในวันที่ 8 อันนี้ก็ขอ
เชิญชวนเนาะเชิญชวน FC
อัญเชิญ FC ทุกๆทท่าน ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาได้ภายในวันที่ 8 ก็มาร่วมขึ้นว่าวใหญ่
มีขึ้นว่าวด้วย
ว่าวใหญ่กว่าตัวนี้อีก ผมทำประมาณ 5 วัน
อืม
ครับจีวรหนึ่งพื้นเกือบจะไม่พอ ใหญ่ก็ใหญ่สุดใหญ่ขนาดนี้
มารวมเขียนชื่อลงว่าวด้วยกัน
ครับมาร่วมเขียนชื่อลงแล้วก็ขึ้นว่าวถวายหลวงปู่ เหมือนทุกปี อันนี้ก็อาจจะขึ้นว่าวก็อาจจะเขียนอีกตัวหนึ่ง
ปิด
ผมเลยไม่เขียนลงตรงนี้
อ๋อเอาไว้วันที่แปด
ครับเอาไว้วันที่ 8
จะเขียนลงอีก
เขียนลงอีกชุดหนึ่ง
ในว่าวอีก
ครับ ก็จะ
อืม
ถ้าเลขผมจะจะไม่เขียนเยอะ ก็เขียนประมาณนี้ก็ไม่เกิน 3 ชุด
ค่ะ
อย่างสมมุติว่า 3 ตัวหนึ่งแล้วก็ 2 ตัวหนึ่งแต่ถ้าผมเขียนต้องสังเกตดีๆ บางทีหลัก 10 หลักร้อยผมจะไม่เขียนตรง เหมือน 4 6 ผมจะเขียนแบบ 4 6 แบบนี้ แล้วก็ 3 ตัวผมจะตัดมันจะเคยตัดขึ้นตัดลง
ค่ะจับคู่เอา
งวดผ่านมาถ้าเราจับจับคู่ตัดขึ้นตัดลงก็ถูก
สลับ
แต่คือก็ไม่มีใครซื้อแบบนั้นหรอก
จ้ะ
เราก็เอาแถวแบบนี้ ผมไม่ได้เอาตัวเก่ามาให้ดู
อืม
ครับ จะได้บอกให้
ค่ะ อันนี้ความฝันพิทัศน์เนี่ยฝันสั้นๆบอกค่ะ
อันนี้ฝันสั้นๆว่าหลวงปู่ให้แบกฟืนไปถวายหลวงปู่แล้วไปก่อกองไฟแต่ผมเห็นตัวเลขตรงไหนอะไรยังไงคือ คือไม่อยากบอกตัวเลขไม่เข้า
อืม
ครับ
ก็เลยตีเป็นปริศนา
ครับก็ตีเป็นปริศนาก็เลยเอาอายุตัวเองด้วย
อืม
ครับพอดีผมก็ลื่นล้มครับเกือบสลบ
บอก
ครับ
โอ้
ไอ้ที่แบกฟืนแล้วเอาไปถวายหลวงปู่นะ
ครับ แบกฟืนไปถวายหลวงปู่กลางคืนแล้วตื่นเช้ามาผมก็แบกจริงๆ
บอก
แล้วก็ไปไปลื่นตรงหน้าหลวงปู่ตรงนั้น ก็
ลื่น
เคลียร์
บวมอยู่
ตอนเช้าหรือตอนกลางคืน
ครับ ช่วงเช้าครับ
ลื่นตอน บอก
ตื่นเช้าคือผมฝันว่าหลวงปู่ให้แบกฟืนผมก็แบกจริง
ตอนเช้าแบกเฟิร์นเอาไปล้ม
อืม
ๆ ครับ
เลยตีเป็นเลขอายุด้วยอ๋อ
ไป ไปเอลดูเลยแหละ
อ่ะ เอาไปเล่น
ฝันที่เป็นจริงเนาะ
ครับ
เออ
อ่าฝันที่เป็นจริง
ผมเลย ผมเลยไม่พูดว่าตัวเลขนี้อยู่กับท่อนไม้แต่ผมไม่พูด กลัวกลัวมันไม่ออก
อืม ค่ะ
ครับเลขทุกตัวถ้าบางทีเห็นหลวงปู่ ผมอาจจะใบายเบียงออกหลวงปู่คือ ถ้าไม่เข้า
ค่ะ
ก็จะกระทบถึงหลวงปู่
ค่ะ
ครับ ผมเลยใบายเบียงออก
เอาเป็นปริศนาดีกว่าเนาะ
ครับเอาเป็นปริศนา
ใช่ไหมคะ
เหมือนงวดก่อนถ้าไม่ใช่คุมทรัพย์พญานาคไม่ไม่มาถ่าย ผมจะไม่เอ่ยว่าหลวงปู่เห็นเลขในหลวงปู่
อืม
ท่านก้มดำนา แต่อันนี้ผมคลับคล้ายคลับคลากลัวมันมาตัวเก่านี่แหละ
ก็ยังไม่ออกเนาะ
ครับยังไม่ออก 304 204 ยังไม่ออก แต่ผมไม่ได้เขียน ก็ก็ประมาณนี้แหละ
ก็
ครับพิทัศน์ลองเล่าความเอ้ยเล่าประวัติละสังขารหลวงปู่สวงเดือนพศปีให้ FC ได้ฟังนิดหนึ่ง
อ๋อวันละสังขารหลวงปู่สวงก็คือวันที่ 8 กันยาเดือน 9 พศ 2543
สองห้าสี่สาม
ครับก็คือ 8943 ที่เขียนไว้ในศาลาบรรทมสุข 8943 ก็คือวันที่ 8 เดือน 9 พศ 2543 ครบรอบ 24 ปีนี้
ครบรอบ
ครับครบรอบ
อืม
24 ปีนี้แต่ตรงนี้ก็
ก็สี่สองเหมือนเดิมเนาะ
ตรงนี้ก็จะทำบุญของทุกปีก็จะทำแบบทำแบบบ้านๆคือทำแบบธรรมดาไม่ใหญ่โตครับแต่การขึ้นว่าวนี่ขึ้นว่าวถวายหลวงปู่ทุกปีของวันที่ 8 แต่ปีนี้ใหญ่สุด
ขึ้นเบ้าใหญ่สุด
ครับใหญ่สุด
ส่วนใหญ่เลขออกด้วยนะนะขึ้นเบ้าเนาะ
ครับ ใหญ่สุดทำสุดความสามารถ ถวายหลวงปู่ด้วยใจจริง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ FC เอ่อได้ชมได้ดูคลิปนี้เนาะสามารถเดินทางมาได้เด้อนะคะเมื่อวันที่แปดนะคะ
ครับ ก็ใครอยากทำโรงทานก็ขอเชิญมาได้เลย ครับโรงทานก็มีอยู่ประมาณ มาจากจันทบุรีชุดหนึ่ง มาจากสุรินทร์สามแล้วก็แมงมุดหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งอีกยังไม่รู้มาเท่าไหร่
อ่ะเบอร์โทรพิทัศน์จำเบอร์ได้ไหมมี FC ขอเบอร์โทรอยู่นะแต่ว่า
เบอร์โทรผมบ่พี่
อ่ะบอกเลยก็ได้อ่ะ
ครับจำได้ศูนย์แปดเจ็ด
อ่ะ F
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
หกเจ็ดหนึ่งสอง
หกเจ็ดหนึ่งสอง
งวดนี้เลยหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสอง
อืม
อ่ะบอกอีกรอบพิทัศน์อ่ะเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ดสองสี่ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งสอง
หกเจ็ดหนึ่งสอง
ครับ
FC นะ
ค่ะ
เลขสวย
อ่า สุดท้ายนี้พี่ทัศน์มีอะไรจะฝาก
สุดท้าย
FC ไหมอ้าว
อันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก FC ทุกๆทท่านที่ดูชม ผมจำช่องไม่ได้เด้อว่าช่องไหนบ้าง
หลายๆช่องวันนี้
ค่ะ
ก็อันนี้ก็บอกก่อน
หลายช่องทุกช่องอ่าทุกช่อง
เกือบสิบช่องเลยนี่
ทุกๆช่องที่มาถ่ายทำก็
ค่ะ
กราบขอบพระคุณแอดมินที่มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขารเผยแพร่ให้
กด ติดตามด้วย
FC ได้ดูได้ชม
ค่ะ
เลขมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิด
ค่ะ
ก็อย่าว่ากัน เพราะผมให้เป็นแนวทาง บางทีกระท่อมหลังนี้ก็ อันนี้ก็คุยนิดนึงเนาะกระท่อมหลังนี้ก็ตัวเลข เทพื้นก็ตัวเลข
อืมได้จากตัวเลข
ได้จากเลข
ครับได้จากตัวเลข
หมดเลย
แล้วก็มอไซค์คันหนึ่งก็ได้จากตัวเลข อันนี้ก็โชว์อีกทีหนึง
ค่ะ
อ่ะช่วยรอบคุณจบ
ได้จากตัวเลขทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับสามห้าหนึ่ง
สามห้าเจ็ด
สามห้าหนึ่ง
ครับสามห้าหนึ่งถ้าผมตีแบบบ้าๆก็คือสามสองเจ็ด
อืม
หรือแปดสองเจ็ด
อืม
อันนี้ตีแบบจะกูดจะกูด
แปดกับสามแทนกันได้เนาะ
ครับ ถ้าเล่นหลวงปู่ตระเปิดตระปิงไปอย่างนั้นแหละ
ค่ะ ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆทท่านที่มาถ่ายทำขอบคุณ
จ้าขอบคุณค่ะ
FC ที่ดูชม ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีสุขคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเดินทางไปไหนขอให้หลวงปู่ดูแลตลอดปีตลอดไปสาธุ
ส
สา
สาธุ
สาธุ
าธุ
ธุสาธุ
สาธุ
สวัสดี
ค่
สาธุ
ครับ
ะ